สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับเดินทางนะครับเนาะครับมาที่วัดป่าภูจันหอมครับพี่น้อง ครับบ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับ มารับชมครับ อ่าตองงวดนะครับเนาะครับว่างวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ว่าเพิ่นจะปล่อยตัวใดเนาะครับเนาะครับเขามารับชมครับ น้ำกันครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวเฒ่าก็เดินทางมาถึงวัดแล้วครับตอนนี้ก็อยู่หน้าวัดนะครับเนาะครับนี่ครับบริเวณหลังจาก ฝนตกครับพี่น้องฝนตกแห้งครับเพิ่งหยุดเมื่อสักครู่นี้เองนะครับเนาะกับสำหรับนะครับเนาะ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมครับอยากจะเดินทางนะครับเนาะมาทำบุญครับ ครับผมที่วัดป่าภูจันหอมครับ อยู่ตำบลคำเราะเด้อครับอำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง ครับเพื่อสายบุญนะครับเนาะครับอยากจะเดินทางมากราบไหว้ครับผมครับด้านหน้าวัดก็จะเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นะครับเนาะสามารถนะครับเนาะเดินทางมาได้ครับพี่น้องครับนี่ครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพานะครับเนาะ ครับไปชมน้ำกันครับผม ว่า ครับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะได้ตัวใด วันที่เก้าบ่าวเฒ่ากะ พาท่านผู้ชมมาแล้วครับวันที่เก้าที่เพิ่นบวงสรวงนะครับท่านผู้ชมพี่น้องครับมือนันกะ อ่าเพิ่นว่าสิบเก้าครับพี่น้องครับ ครับ เขามากราบไหว้เนาะครับท่านผู้ชมครับผมกลับมาขอพรขอโชคขอลาภครับพี่น้อง ครับ นี่ครับผม ครับจังเข้าไปเบิ่งน้ำกันครับเพราะว่า แม่เพิ่นบอกมาแหละครับผมว่าครับ อยู่เพิ่นเขียนไว้แหละครับผมใส่ผ้าแดงไว้ครับอยู่ทั้งหน้าเด้อครับเอาจังเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันนะครับท่านผู้ชมพี่น้องครับบ่าวเฒ่าพาชมบรรยากาศนะครับเนาะครับรอบๆครับ จังเข้าไปรับชมน้ำกันครับผม นี่ครับ ฝนตกครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ ครับ นี่ครับผม บรรยากาศนะครับเนาะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาเข้าไปรับชมนะครับเนาะครับ ครับผม ครับ วันที่เก้านะครับเนาะวันที่เก้า บ่าวเฒ่ากับพาท่านผู้ชมมาแล้วครับผมครับ ครับวันที่เก้าเพิ่นก็บอกว่าสิบเก้า นะครับผม อ่าเดี๋ยวจังเข้าไปเบิ่งครับเพิ่นว่าเขียนใส่ผ้าแดงไว้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาท่านผู้ชมครับ เข้าไปรับชมน้ำกันนะครับเนาะครับว่า ตัวใดนะครับพี่น้อง งวดนี้เพิ่นเพิ่นให้แล้วบ่ครับผมขออนุญาตเด้อครับผม
ก็เท่าที่เห็นเพิ่นติดไว้ที่ฐาน
ติดไว้ที่ฐาน
ฮะ
ครับ
เดี๋ยวลองไปเบิ่งที่ฐานได้
อยู่หน้าฐานเลยบ่ครับผมครับ เนาะครับผม ครับ มากราบไหว้ขอพรนะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับปู่ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
ครับท่านใดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ท่านผู้ชมครับผมอยากเดินทางเนาะครับเนาะครับมาที่วัดป่าภูจันหอมนะครับเนาะอยู่ตำบลคำเลาะ
ตำบลคำเลาะ
อำเภอไชยวานนะครับเนาะจังหวัดอุดร
อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานี
ครับสามารถเดินทางมาได้เนาะครับเนาะครับ ก็ถือว่างวดที่แล้วนี่เพิ่นคือว่าสามตัวตรงบ่ครับ
ได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั้นอยู่ครับ
ครับผมครับ เอาก็ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นว่ากับอยู่หน้าฐานปู่ท้าวเวสสุวรรณ เด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องครับบ่าวเฒ่าจะพา เข้าไปรับชมน้ำกันครับสาธุนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ มาแต่ทางไหนก่อนครับพากันมาทางไหนก่อนครับ เพียปูใช่บ้านบ่พ่อครับผม เอาครับเข้าไปรับชมน้ำกันครับ ครับแคปหน้าจอเด้อครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ครับ เพิ่นเขียนใส่ผ้าแดงให้สาธุครับนี่ครับ สองหนึ่งเก้าศูนย์เก้าแปดเก้า ครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ สองหนึ่งเก้า ศูนย์เก้าแปดเก้า ครับ ครับ มาแต่เพียปูนี่ครับพ่อโอ้ <laughs> ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับนะครับเนาะครับ อ่าท่านผู้ชมนะครับเนาะหรือ เอฟ ซี นะครับเนาะแฟนคลับทั้งช่องครับอยากจะเดินทางมาที่วัดป่าภูจันหอมครับท่านผู้ชมครับ อ่าก็อยู่ ตำบลคำเลาะนะครับเนาะอำเภอไชยวาน จังหวัดสกอ่าจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง ครับ ครับ เนาะครับเนาะครับ ก็ถือว่านี่ครับ เพิ่นว่า เขียนให้แล้วเนาะครับเนาะอยู่หน้าฐานปู่ท้าวเวสสุวรรณครับเพิ่นเขียนใส่ผ้าแดงให้เด้อครับท่านผู้ชมครับ นะครับเนาะครับ ครับลองพิจารณาเบิ่งเอาครับผมก็ถือว่า สามโต ตรงๆครับพี่น้อง ครับ วันที่เก่าเนาะครับเนาะที่เพิ่นบวงสรวงก็ได้ หนึ่งเก้านี่ครับ ครับสามารถเดินทางเนาะครับเนาะเข้ามา ครับผม มาเที่ยวชมครับมาบูชามากราบมาทำบุญครับผมครับกราบสักการะเนาะครับเนาะมาไหว้ ครับ นี่ครับผม สามารถเดินทางมาได้เด้อครับพี่น้อง ครับเพิ่นว่าวันที่สิบห้าครับอาจอาจจะมีพิธีบวงสรวงเดี๋ยวจังได้ถาบ่าวเฒ่าได้มี อาจ เพิ่นว่าสิบห้าครับว่าซั่นครับผมวันที่สิบห้านี่นะครับเพิ่นว่าสิบห้านี่ครับผมครับจังจะมา พาท่านผู้ชมมา รับชมอีกที่หนึ่งครับว่าเพิ่นจะเปลี่ยนแปลงบ่นะครับเนาะครับหรือ ยังเป็นตัวเดิมก็ถือว่าเลขตัวเก่าอยู่ที่ครับพี่น้องครับเพิ่นก็บอกว่าสิบเก้า ครับ ยังบ่เปลี่ยนแปลง ครับผม ครับ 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 นะครับเนาะครับก็หลังจากฝนตกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับฝนก็ หยุดตกแล้วเนาะพี่น้องครับ ครับ ครับผมเนาะก็ตาม นั่นเด้อครับพี่น้องครับเพิ่นเขียนใส่ผ้าแดงไว้กะสองหนึ่งเก้าครับสามตัวตรงครับครับเนาะครับ พาชมบรรยากาศนี่แหละครับผมอยู่ ด้านหน้าวัดเนาะครับ อ่า นะครับเนาะครับสามารถเดินทางมาได้ครับพี่น้องครับ วัดป่าภูจันหอมครับผม ตำบลคำเลาะนะครับเนาะ ครับอำเภอ ไชยวาน จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง ครับ บ่าวเฒ่าก็จะฝากบรรยากาศ ไว้ส่ำนี้เด้อครับท่านผู้ชมครับ เอา ครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่าฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผมครับเงินไหลน่องทองไหลเข่าทุกท่านครับ สาธุครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ